เทวสมนุสาเวสุงดาวติงสานังเทวานังสัทธังสุตวา ยามาเทวาสมนุสาเวสุญญามานังเทวานังสัทธังสุตวาดุสิตาเทวาสมนุสาเวสุงดุสิตานังเทวานังสัทธังสุตวา นินมารลตินเทวาสมนุสาเวสุงนินมารลตินนังเทวานังสัทธังสุตวา มิสวัตตินเทวาสมนุสาเวสุปรมิสวัตตินนังเทวานังสัทธังสุตวา ธัมมกายิกาเทวาสมนุสาเวสุงเอต ปาลานาสียังอิสิปนิ ทาเย ธัมมปริสชาเทวาสมนุสาเวสุงธัมมปริสชานังเทวาสัทธวา ธัมมปโรหิตาเทวาสมนุสาเวสุงธัมมปโรหิตานังเทวานังสัทธังสุนทวา มหาธัมมาเทวา สุงมหาธัมมานังเทวานังสัทธังสุนทวาปริตาภาเทวาสมนุสาเวสุงปริตาภานังเทวานังสัทธังสุนทวา อัปปมานาภาเทวาสมนุสาเวสุงอัปปมานาภานังเทวานังสัทธังสุทวา อาภัสราเทวาสมนุสาเวสุงอาภัสรานังเทวานังสัทธังสุทวา เทวาสมนุสาเวสุงปริตสุภานังเทวานังสันทังสุทวาอาปมาณสุภาเทวาสมนุสาเวสุงอาปมาณสุภานังเทวานังสัทธังสุทวา สุวกินหกาเทวาสมนุสาเวสุงสุวกินหกานังเทวานังสันทังสุนตวาเวหาปราเทวาสมนุสาเวสุงเวหาปรานังเทวา อวิหาเทวาสมนุสาเวสุงอวิหานังเทวานังสัทธังสุนตวาอัตตปาเทวาสมนุสาเวสุงอัตตปานังเทวานังสันทังสุทวาสุทัสสาเทวาสมนุสาเวสุงสุทัสสานังเทวานังสัทธังสุนทวาสุทัสสีเทวาสมนุสาเวสุงสุทัสสีนังเทวานังสัทธังสุนทวา อากานิทกาเทวาสมนุสาเวสุง ปาราณสียังอิสิปตเนนิก ทายเย ตลังธรรมจักกังภวันติตังอปฏิวันติยาสมเนนวาภมเนนวาเทเวนวามาเร ปัมโมนาวาเกนะสิวาโลกัสมินเต นะเตนะโมเตนะยาวภโลกาสาโทปุปังยัง ปีสัมปกัมเปสัมปเวติอาปมาโนจะโอลาโลภาสโล เกปาตัวโหเสียติกัมเมวันเทวานังเทวานุภาวะอัตโคภะคะวะอุทานังอุทาเนสิอัญญาสุวัตโพคนทันโยอัญญาสุวัตโพคนทันโยติอิติตังอสมโตคนทัญญาสาอัญญาโกนทัญโยตเววนามาอาโหสิ ติ พระพุทธคุณังบุรพารสมิงพระธรรมเมตบุรพารสมิงพระสังฆานังทุกโรคพยังวิวัต เยสัพพทุกข์สัพพโศกสัพพโรคสัพพภัยสัพพเคราะห์เสนียดจันไลสัพพเคราะห์ตัวนอกสัพพเคราะห์ สัพพเคราะห์ตัวใดๆขอให้กลายเป็นดีขอปีขอเดือนขอวันขอให้เคลื่อนขอเดือนขอให้คลายขอวันขอให้หายมันน้ำดับไฟอภิวันชัยเย สุลากันตุปัจจิมรสมิงพระบุญทคุณังปัจจิมรสมิ พระธรรมเมตังปัจจิมรสมิงพระสังฆานังทุกขโรคพยังวิวัน สัพพทุกข์สัพพโศกสัพพโรคสัพพภัยสัพพเคราะห์เสนียดจันสัพพเคราะห์ตัวนอกสัพพเคราะห์ตัวในสัพพเคราะห์ตัวใดๆขอให้กลายเป็นขอปีขอเดือนขอวันขอปีขอให้เคลื่อนขอเดือน ขอวันขอให้หายเหมือนน้ำดับไฟอภิวันใจเย รักขันตุสุราขันตุทักษิณรสมิพระพุทธคุณัง รสมิงพระธรรมเมตังทักษิณรสมิงพระสังฆานังทุกขโร วิวันใจเยสัพพทุกข์สัพพโศกสัพพโรคสัพพภัย เสนียดจันไรสัพพเคราะห์ตัวนอกสัพพเคราะห์ตัวในสัพพเคราะห์ตัวใดๆขอให้กลายเป็นขอปีขอเดือนขอวันขอปีขอให้เคลื่อนขอเดือนขอให้คลาย ขอให้หายเหมือนน้ำดับไฟอภิวันใจเย รักขันตุสุราขันตุอุดรสมิงพระพุทธ Rasmiṃ พระ dhammetaṃ อุดรรัสมิง พระ saṅghānaṃ dukkharogabhayaṃ vivañjaye สัพพทุกข์ สัพพโศก สัพพภัย สัพพเคราะห์ เสนียดจัญไร สัพพเคราะห์ตัวนอก สัพพเคราะห์
ตัวใน
สัพพเคราะห์ตัวใดๆ ขอให้กลายเป็นดี เคราะห์ปี เคราะห์เดือน เคราะห์ เคราะห์ปีขอให้เคลื่อน เคราะห์เดือนขอให้คลาย เคราะห์วันขอให้หาย เหมือนน้ำดับไฟ Abhivañjaye rakkhantu surakkhantu. Sampanno dāna upapāramī sampanno, dāna paramatthapāramī sampanno, mettā maitrī karuṇā muditā upekkhā pāramī sampanno, itipi so bhagavā. Sīlapāramī sampanno, sīla upapāramī sampanno, sīla paramatthapāramī sampanno, mettā maitrī karuṇā muditā upekkhā pāramī sampanno, itipi so bhagavā. Nekkhamma pāramī nekkhamma upapāramī sampanno, nekkhamma paramatthapāramī sampanno, mettā maitrī karuṇā muditā upekkhā pāramī sampanno, itipi so bhagavā. Paññā pāramī sampanno, paññā upapāramī sampanno, paññā paramatthapāramī sampanno,
mettā maitrī
karuṇā muditā upekkhā pāramī sampanno, itipi so bhagavā. Viriya pāramī sampanno, viriya upapāramī sampanno, viriya paramatthapāramī sampanno, mettā maitrī karuṇā muditā upekkhā pāramī sampanno, itipi so bhagavā. Khanti pāramī sampanno, upapāramī sampanno, khanti paramatthapāramī sampanno, mettā maitrī karuṇā muditā upekkhā pāramī sampanno, itipi so bhagavā. Sacca pāramī sampanno, Pāramī sampanno, sacca paramatthapāramī sampanno, maitrī karuṇā muditā upekkhā pāramī sampanno, itipi so bhagavā. Adhiṭṭhāna pāramī sampanno, adhiṭṭhāna upapāramī sampanno, adhiṭṭhāna pāramī sampanno, mettā maitrī karuṇā muditā upekkhā pāramī sampanno, itipi so bhagavā. Mettā pāramī sampanno, mettā upapāramī sampanno, mettā paramatthapāramī sampanno, mettā maitrī karuṇā muditā upekkhā pāramī sampanno, itipi so bhagavā. Upekkhā pāramī sampanno, upekkhā upapāramī sampanno, upekkhā
paramatthapāramī
sampanno, mettā maitrī karuṇā muditā pāramī sampanno, itipi so bhagavā. Dasa pāramī sampanno, dasa upapāramī sampanno, dasa paramatthapāramī sampanno, mettā maitrī karuṇā muditā upekkhā pāramī sampanno, itipi so bhagavā. Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Namāmihaṃ.
Handa mayaṃ, handa mayaṃ pāpaparamatthapāṭhaṃ bhaṇāma se. Suvidhaṃ bhavantu te.
ผู้รู้ดีเป็นผู้เจริญ
Suvidhaṃ parābhavo.
ผู้รู้ชั่วเป็นผู้เสื่อม
Dhammakāmo bhavantu te.
ผู้ใคร่ธรรมเป็นผู้เจริญ Dhammadesi parābhavo. ผู้เกลียดธรรมธรรมเป็นผู้เสื่อม Asaṅkhātaṃ mutti. Na santesu vijjesi yaṃ.
Pasutaṃ dhammaṃ loke pi, taṃ parābhavato mukhaṃ.
เขาไม่ทำความรักในคนพาล ไม่ทำความรักในบัณฑิต เขาชอบทำเสื่อมของคนพาล เพราะนั้นเป็นทางแห่งความเสื่อม Suddhasīlī saddhasīlī.
Araho koṭṭhapaññāṇo, taṃ
parābhavato mukhaṃ. ผู้ใดเป็นผู้ชอบ
ชอบพูดคุย ไม่ขยันหมั่นใช้การงาน และเป็นคนมักโกรธ
ข้อนั้นเป็นทางแห่งความเสื่อม
Lomaṃ kadāci karaṃ vā
Pāṇaṃ
Taṃ
Mukhā. ผู้ใดมีทรัพย์
ไม่เลี้ยงดู
บิดามารดา ผู้ชรามีวัยหนุ่มสาวผลัดไปแล้ว ข้อนั้นเป็นทางแห่งความเสื่อม Yo brāhmaṇassa vā aññaṃ vā piyaṃ musāvādena vajjeti, taṃ parābhavato mukhaṃ. ผู้ใดชอบพราหมณ์ แม้พาณิชย์ก็ขอทานอื่นใดด้วยมุสา ข้อนั้นเป็นทางแห่งความเสื่อม Pahūtabhito puriso saññatto paññā eko pucchati taṃ parābhavato mukhaṃ. ผู้ใดมีทรัพย์มีเงิน มีของเหลือกินเหลือใช้ เขาบริโภคสิ่งที่ดีๆ นั้นแต่ผู้เดียว ข้อนั้นเป็นทางแห่งความเสื่อม Atikkantto
Anālabho
Taṃ parābhavato mukhaṃ. ผู้ใดหยิ่งเพราะชาติกำเนิด หยิ่งเพราะทรัพย์ หยิ่งเพราะโคตร แล้วดูหมิ่นซึ่งญาติของตน ข้อนั้นเป็นทางแห่งความเสื่อม Itiduṭṭho surāduṭṭho aggaduṭṭho ca yo naro laddhaṃ laddhaṃ vijasseti, taṃ parābhavato mukhaṃ. ผู้ใดเป็นนักเลงหญิง นักเลงสุรา และนักเลงการพนัน
เขาได้ทำลายทรัพย์ที่หาได้มา
ให้พินาศฉิบหายไป ข้อนั้นเป็นทางแห่งความเสื่อม Sehi dhārehi passantuṭṭho
Vesiyā sugati sotthati paresu,
taṃ parābhavato mukhaṃ.
ผู้ใดไม่พอใจรักใคร่ในภรรยาตน
กลับไปเที่ยว
ซุกซนกับหญิงแพศยา และหลอกลวงโสกับภรรยาของผู้อื่น
ข้อนั้นเป็นทางแห่งความเสื่อม ข้อนั้นเป็นทางแห่งความเสื่อม
Atisunno ponobbhaso
Anetipati
tassa vicaruppati, taṃ
parābhavato mukhaṃ. ชายแก่ผู้มีวัยหนุ่มผลัดไปแล้ว ได้นำหญิงสาวน้อยมาเป็นภรรยา เขานอนไม่หลับ เพราะความหึงหวง และหวงอาลัยในหญิงนั้น ข้อนั้นเป็นทางแห่งความเสื่อม
Iti so tiviriti purisaṃ vācāsisaṃ isariyasmiṃ sapeti,
taṃ parābhavato mukhaṃ. ชายใดตั้งหญิงนักเลง ใช้จ่ายสุรุ่ยสุร่ายมาเป็นแม่เรือน หรือมีหญิงใดตั้งชายนักเลง ใช้จ่ายสุรุ่ยสุร่ายมาเป็นพ่อเรือน ข้อนั้นเป็นทางแห่งความเสื่อม
Appakko mahāsaṅgho
ขันติเยชยเยปุเร โสจะ
ทังปฏิ
ตังปราภวโตมุขา
ผู้ใดมีโภคน้อยแต่มีความอยากใหญ่
ปรารถนาราชสมบัติก็นั้นเป็นทางแห่งความเสื่อม เอเตปวะ
บัณฑิโตสเวทิยะอริโยสัมปันโนสโลเกปัจเจติวังผู้เป็นบัณฑิตสมบูรณ์ด้วยทัศนะอันประเสริฐได้เห็นเหตุความเสื่อมทั้งหลายเหล่านั้นชัดแล้วท่านย่อมเว้นสิ่งเหล่านี้เสียเมื่อเป็นเช่นนั้นท่านจึงพบและเสพแต่โลกซึ่งมีแต่ความเจริญ นี่แหละ
ขอสมาทานเอาซึ่งสัมมาทิฏฐิที่เป็นความเห็นถูกต้องอันเป็นแนวทางให้พ้นทุกข์และถอนอัสมิมานะออกเสียด้วยความไม่ประมาทให้เห็นธรรมชาติ ล้วนไหลไปเกิดจากธรรมเหตุปัจจัยขอให้พระนิพพานอันเป็นธรรมะผ่องใส จงปรากฏแจ่มแจ้งแห่งใจข้าพเจ้าในขณะเจริญกรรมฐานอยู่นี้ก็ข้าเถิด